เอาล่ะเจ้าหมีนี่ test รถหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้สภาพรถอ่ะ
ทำไมฉันต้อง test รถอ่ะฮะ
เอาถ้าไม่ test เนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปไม่ถึง 10,000 เมตรหรอก
ถ้าฉัน test รถฉันก็เป็นวัยรุ่น test เดียแต่แค่
<laughs>
test เสีย
test เสียเลยเรา
โอ้ โหเสียเสียก็มา
เอาคุณยายแล้วคุณบอดี้ไปไหนอ่ะ
อ๋อครูบอดี้อะเหรอมันตายแล้วเหรอมั้งฉันว่านะมันแบบใส่ยาปลุกผมผิดอันน่ะแล้วมันก็เลยแบบตายประมาณนี้แพ้เชื้อ
เดี๋ยวมันใส่ยาปลุกผมมันกินยาหรือว่ามันกินยาปลุกผมแล้วมันตาย
มันใส่ยาปลุกผมมันแล้วมันใส่เยอะยาปลุกผมกลืนเข้าปากไปไหลเข้าปากมันก็เลยตายอ่ะเจ้าต่อตอร์ปิโด
มาไงให้มันพูดอย่าไปฟังมันอุดหูอุดหู
นั่นดีอะไรเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเลยนี่เรามาสำรวจบ้านนี้ดีกว่า
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
ไหนดูอุ๊ยมาถึงก็เจอเจ้าบัฟ
ตัวอะไรอ่ะ เป็นเพื่อนแกนนี่ปะเนี่ยฮะนี่แกเป็นเพื่อนแกนนี่เปล่าฮะ
ไม่ใช่ จะบ้าแล้วมันไม่ใช่เพื่อนฉันไม่ฟันไม่หลอขนาดนี้หรอกอ้า
ว้าย
ไว้มันออกบ้านไม่ได้มันปิดหัว
หมวกใหญ่ไปปะ
ถ้าออกบ้านมาเร็วบัฟ
เฮ้ยแต่ทำไมข้างในมันสีแดงอ่ะเจ้าหมีหรือว่ามันเป็นไอ้นี่
เป็นไซเรนไง
ไซเรนปะ
ใช่ไฟไซเรนน่ะ
เราขโมยจากตรงหน้าต่างได้ปะ
นี่ขโมยได้เนี่ยหยิบไปเนี่ย
เออ แล้วเอาแล้วแกเข้าไปเลยเหรอ
เข้ามาได้เนี่ย เอ้าก็เข้ามาขโมยของไง
ดีวิธีขโมยแบบใหม่
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนพอมันบังนี้ก่อน
จีเนียสมากเลยเจ้าต่อตอร์ปิโด
ขโมยแบบใหม่นะครับเราอยากเลือกอะไรเราก็
เจ้าต่อตอร์ปิโดจีเนี่ยแต่แกนี่จีสติงเน่า
จะบ้าเหรอ
เฮ้ย มีประตูตรงนี้นี่นาเจ้าหมีเนี่ย
ตรงไหน
ว้ายเจ้าหมีโดนสารเคมีอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับ
ว้าย ไป
แปะแปะ
มัน
อย่ามายุ่งกับฉัน
แปะแปะ
อย่าไปยุ่งกับมัน
ช่วยด้วยเจ้าต่อตอร์ปิโดช่วยยายด้วยช่วยยายด้วยเอ๋
ปิดให้หมด ปิดให้หมด ปิดด้วยกันดิ
อย่าไปยุ่งกับมันยี
ต้องปิดด้วยกัน
โดนสารเคมี
ไอ้โดนสารเคมีปิดด้วยกัน
ขนมันร่วงไปหมดเลยดูดิ
ปิดด้วยกันปิดด้วยกันเร็ว
ติด บ้าอะไร
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาออกไปเลยเดี๋ยวจะแกมาหาฉันนะ
ปิดด้วยกัน ไอ้พวกบ้ามันแกล้งเจ้าหมีอ่ะ
น่าเกลียดมากโดนสารเคมี
โดนแป้งสารเคมี ถึงฉันจะโดนสารเคมีแต่แกน่าเกลียดกว่าฉันไอ้มนุษย์ลิง
มนุษย์ลิงอะไรใครมนุษย์ลิง
แกมนุษย์ลิงเอา ไป
ไว้
อย่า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 มันอันตรายเจ้าหมี
จะออกมาทำไม เอาออกมาทำไม
อย่าอย่าอย่า เจ้าหมีอย่าอย่าอย่าจะทำเจ้าหมี
ไปเอาไปเอาไปเร็วเอาไป
มันหมดแล้ววางนะน่ะอย่าเจ้าหมี
อย่าเอามันหมดแล้วแกก็ถือนี่เจ้าต่อตอร์ปิโดไม่เห็นต้องกลัวว่ามันจะเขียวเลย
อะไร ถืออ่ะลองถือดู
เนี่ยอย่าช่วยฉันเดี๋ยวฉันถือให้ดูว่ามันจะเขียวหรือเปล่าเดี๋ยวดูนะ
ไม่เอา อุ้ย
มันไงเขียวอีกตัวแล้วฮะ
เอ้าไหนแกบอกว่ามันหมดแล้วไงเจ้าหมี
ไม่ได้พูดซะหน่อยเจ้าต่อตอร์ปิโดพูด
ฉันบอกว่าบอด
เอ้าเหรอเจ้าต่อตอร์ปิโดแกหลอกฉันเหรอ ทำไมแกทำอย่างนี้กับฉันนะ
มันไม่ได้หลอกแกแต่แกเข้าใจผิดเอง
แกหูตึงเองอะ
ใช่หูตึง
อ้าว
แล้วแกจะเอาไปทำไมแล้วยัดไปทำไม
เอาไว้ในรถเนี่ยแหละ
แล้วถ้ารถเป็นสีเขียวอ่ะ
เอาไว้แกล้งแกไว้เนี่ยแหละ ไปเถอะ
นั่งไงอ่ะเอาแล้วแกให้สารเคมีนั่งหน้าแล้วฉันนั่งหลังเนี่ยนะ
ใช่ โอ้แกนั่งหลังไปฉันจะพาแกไปเที่ยวบอกไว้ก่อนเลย
โอ้แล้วตัวเขียวกันทั้งหมดเลย
ไงให้มันรู้ซะบ้างเฮ้ย
โอ้ ว้าวพอแล้ว เอาล่ะแสดงว่าข้อสรุปก็คือเจ้าหมีเราไม่สามารถลงน้ำได้ใช่ไหม
แล้วรถไฟฟ้าลงน้ำไม่ช็อตตายกันหมดหรอฮะ
ก็เมื่อกี้เราช็อตตายกันแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องขึ้นตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ช็อตตายไม่ช็อตตายไม่รู้ตอนนี้ก็จะช็อตตายอยู่แล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวนะ
ยืมเงินหน่อยดิ
ฮะเดี๋ยว
เดี๋ยว
ยืมเงินหน่อย
อันนี้ต้องทำยังไงนะ
ยืมเงิน
ต้องขึ้นตรงนี้เหรอ
นี่ ค่อยๆใช่ค่อยๆแล้วก็ลงไปเติมน้ำมันเคยไหมเนี่ยเคยไหม
อ่ะเบรก
เบรกมือแป๊บนึง
ได้ไหมะ
แป๊บนึง ลงก่อนเดี๋ยวลงให้
โอ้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  โอ้
เอาเฮ้ย
จมน้ำโอ้
ทำไมไปทำงั้นน่ะ
เจ้าต่อตอปิโด
เอาอยู่ดีก็อยากเล่นน้ำสงกรานต์
เดี๋ยวทำไงอ่ะเจ้าหมี
นี่แกเอาน้ำมันมาก่อนมาเติมตรงนี้เคยปะเนี่ยเคยไหม
อ่าฮะ ไม่เคยข้ามสะพานแบบเนี้ย นี่ครับเดี๋ยวเราจะข้ามแพไปฝั่งโน้นนะครับเจ้าหมีเติมอยู่
นี่เติมน้ำมัน ดีนะเนี่ยรถคันนี้ไม่ใช้น้ำมันเนี่ยก็เลยเติมให้เต็มที่เลยนี่
ใช่
เป็นไง นี่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งใกล้แล้วใกล้แล้วเสร็จแล้ว
จะปิดก่อน เราก็โยนทิ้ง แล้วสับสวิตช์ปะ
ใช่
ปึ๊บเฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ยรถ
รถไหลโอ้ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถแล้วต่อไปโดนเดี๋ยวอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้
ไม่เป็นไรอยู่นอกรถนี่แหละจะดูไง
เอ๊ะ รอดิได้ไหมได้ไหม
โอ้
ทำไมมันนานจังเลยเนี่ยฮะ
ไปอยู่นี่ไงมันเคลื่อนที่อยู่ สวยงามสุด
ต้องรอมันจนถึงใช่ไหมแล้วค่อยขับไป
ๆใช่
ดูดิ
นี่จะต่อตอปิโดข้างนอกลมเย็นไหมอ่ะ
ก็ดีนะ
แกนี่ลองลงมาดิลมเย็นไม่เย็นอ่ะ
ล งปุ๊บจมเลยนะ
ไม่ลงยายไม่ลงยายกลัวน้ำยายกลัวน้ำจริงๆนะ
แล้วต้องสับสวิตช์ป่ะหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องมั้งฉันสับให้แล้ว
อ๋อสวิตช์มันสับให้เอง
ขึ้นมาระวังตกน้ำนะ
ได้เลย แล้วข้างหลังไม่ปิดกันนะ
ค่อยขึ้นมา ไม่ต้องปิดหรอกเปิดไว้เปิดประทุน นั่นแหละ
แล้วก็ปิดประตูแล้วก็ดึง
ดึงเบรกมือให้แล้ว
ดึง
ได้ไหม
ทำไมไปไม่ได้อ่ะ
สตาร์ทอีกรอบเนี่ยไปได้แล้ว
เย้
ตั้งแต่เล่นมาก็เพิ่งเคยทำแบบถูกวิธีก็วันนี้แหละ
ทำไม เพิ่งขึ้นได้นะเนี่ยเล่นมาตั้งนานไม่เคยขึ้นกันเลยอ่ะแพเคยข้ามแพกันมะเนี่ย
ไม่เคยขึ้นเลยเนี่ยไม่เคยอ่ะ
มาเราไปกันต่อนะครับเราจะไปกี่เมตรดีเจ้าหมีตอนนี้
เราจะไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีอะไรแปลกใหม่
หรอร้านอาหารเลยเหมือนเดิม
ไม่รู้มีอะไร
เดี๋ยว
<laughs> ร้านอาหารอีกแล้ว
ดูก่อน มีอะไรแปลกใหม่ก็แวะอันนั้นอ่ะ
หน้าแกไงแปลกใหม่หน้าแก
นั่นหน้าแกก็หน้าเก่าเป็นคนโบราณแกอายุมากแล้วจะ40แล้วนี่ใช่ไหม
40บ้าอะไร
คนเราอะนะอายุเยอะแล้วก็ต้องยอมรับตัวเองบ้าง
อะไรของแกเนี่ยอุ้ย
อยู่วงการ YouTube มา 10 ปีแล้วไม่ใช่หรอ
อะไรอ่ะ
โอ้ยนายข้างหน้าอะไรอ่ะ
ฮะ อะไรอะ
เฮ้ย
โรงงานอะไรอะ
โรงไฟฟ้าเหรอ
โรงไฟฟ้าเหรอเนี่ยฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเบรกก่อน
อาจจะเป็นโรงน้ำมันก็ได้นะ
มีอะไรอยู่ในนั้นด้วยเจ้าหมี
มีอะไรอยู่ในนั้นเหรอ
หรือว่าคุก Person Break
เราต้องไปช่วยคนเขาแหกคุกกันเร็วเจ้าต่อตอร์ปิโด
เฮ้ย เราต้องถ่ายรูปก่อนเปล่าตรงเนี้ยวิวสวยเห็นปะ
ถ่ายรูปเหรอถ่ายดิถ่ายแกนี่ถ่ายรูปให้หน่อยเร็ว
ดูดิวิวสวยเนาะ
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวยายถ่ายให้
แล้วแกไปปีนรั้วได้ไงเจ้าหมีแกบ้าปะ
เอาปีนรั้วไงนี่ไงปีนรั้วถ่ายรูป
แก เป็นเด็กปีนรั้วเหรอดูดิเด็กปีนรั้ว
ส่วนแกเป็นเด็กล้างรถแต่เจ้าต่อตอร์ปิโด
อุ้ยเราก็จะมืดแล้วว่ะทางเข้าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนะนั่นมัน
ปีนรั้วเข้าโรงไฟฟ้า
mutant ไม่ใช่หรือไงอ่ะ
มันอาจจะไม่ใช่ mutant ก็ได้อาจจะเป็นยามหรือเปล่าเจ้าต่อตอร์ปิโด
มิวแฮนเหรอ
ยามบ้าอะไรอ่ะดูสภาพสิแล้วเขาเดินมาทักทายด้วยอ่ะ
ยามเฝ้ากะเงี้ย
เห็นปะ
เอาทักทายเหรอทักทายเขาหน่อยแล้ว
สวัสดี mutant คือฉันอยากจะเข้าไปอ่ะต้องใช้บัตรอะไรหรือเปล่าอ่ะฮะ mutant
บัตร VIP การ์ดซื้อได้จากเจ้าหมี200 บาท
Mutant ฟันทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
มันไม่ได้แปลง
อย่ามายุ่งกับฝันของฉัน
สภาพเหมือนแกดดี้เลย
แกว่าฉันเหมือน mutant อีกแล้วนี่เมื่อไหร่แกจะเลิกว่าฉัน
เฮ้ยแล้วเนี่ย แล้วนั่นก็มีอีกตัวหนึ่งนั่นน่ะเห็นปะ
ตัวนั้นสเปคฉันเลยเจ้าต่อตอร์ปิโดกล้ามใหญ่มาก
อ้าว เจ้าต่อตอร์ปิโดแกนี่มันกำลังจะมีความรักแล้วให้มันแต่งงานกับมิวแทนเลยไหม
ความรักกับซอมบี้เนี่ยนะ
ใช่
ใช่เนี่ย
หน้ามันก็เป็นซอมบี้อยู่แล้ว
เฮ้ยเอางี้
มันจะรักกับซอมบี้ได้ไงเฮ้ยมันก็รักกับซอมบี้ดิ
พวกเราจุกเอามาเราไม่ยิงเราจุกเอา
โอ้
ลุกเลยเหรอ
ได้ฉันจุ๊กไปเลยอะแกจุ๊กไปคนเดียวเลยอะไปดิ
อ่ะ เอา
อ่ะเข้าไปเลย
ก็มาด้วยกันส
เลย
ิ
โอ้โหอะไรเนี่ยเดี๋ยว
ไม่เอา
เราจุก
ฉันเฝ้ารถให้ก็ได้เดี๋ยวมีคนขโมยรถนะ
ไม่เราจุกไปบ้านนู้นก่อนเราจุกไปบ้านเล็กนู้นก่อนวึด
เดี๋ยวอาทิตย์ก็ดีมาเรามาเร็วนี่ไง
เฮ้ยข้างในก็มีอีก มาจุกเฮ้ยมันติดอ่ะมันออกมาไม่ได้อ่ะดูดิ
ไหนว้ายออกมาไม่ได้ว้ายชมน้ำแน่เลย
นัดกันก่อนนะเจ้า mutant ว่าใครจะออกใครจะเข้าอ่ะ
ไอ้ยี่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 เจ้าต่อตะบิโดเข้าไปหน่อยนี้
มันมีอุ้ยด้านหลังก็มีเจ้าหมีเนี่ย
ไหนโอ้โห ตัวอะไรเนี่ยฮะ
หรือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ mutant
มาดิออกมาดิดู
ไหนฉันขอลองยิงว่าจะไม่ใช้แล้วนะว่าจะไม่ละแต่ก็ต้องใช้
ออกมา นี่ปืนอะไร
แกตลิง
Gatling เหรอ Gatling นี่เติมแก๊สหรือเติมน้ำมัน เรายิงมันเร็ว ยัง
เรียบร้อยแล้ว
มีอะไรให้ปนบ้างอ่ะ
มีอะไรปะ
ไม่มีเลยมีแต่อาหาร
ไม่มีอะไรเลยอ่ะเกลือมากเลย
นี่ก็กินได้เปิด นี่
ฮะ
ปุ่มนี่ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อก็ได้
ช็อกโกแลต
กินช็อกโกแลตโอเคเก็บ item ก่อน
มีของกินให้ยายเหลือบ้างไหมอะด้านในอะยายหิวหิว
อ๋อกินไปหมดแล้ว
หมดแล้ว
เอาเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้กินไปหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยายไปหาเอาข้างหน้าดีกว่า
อุ้ยทำไมหมอก
ยายไปหาลำไส้แถวนู้นน่ะตรงนู้นน่ะมีตับมนุษย์อยู่
จางมากเลยฝนตกโอ้
โอ้ฝนตกตายแล้วจะเปียกไหมเนี่ย
หลบเข้าบ้านก่อนเร็วเจ้าหมี
เข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็วเดี๋ยวไม่สบาย
เฮ้ยเร็วเข้าบ้านทำไมเราไม่เข้าบ้านใกล้ๆตรงนั้นทำไมเราต้องเดินมาเข้าไกลๆไม่เข้าใจ
ก็บ้านนี้ใหญ่กว่าไง
ฉันเดินเข้าไปเลยป่ะ
อุ้ยว้าว
มา
ดูประตูขัง
เอาใช่ไหมนี่แน่
เจ้าบิว
ไม่เอา
เจ้ามิว
นี่แน่ นี่แน่ยูเทนนะ เราจะคุยกับมันไหมหรือเราจะ headshot มันเลยดีเจ้าต่อ
ไอ้ก็
ไม่
ตอร์ปิโด
ยิงมันดิ
จะคุยอะไร
โอเค
เร็ว
นักหนาเนี่ย
เยี่ยมย้อย
คุยอะไรเยอะแยะเข้ามาเร็ว
แกจะจีบมิวแทนหรือไง
ฉันไม่จีบแบบตัวนี้ไม่ใช่สเปคฉัน
ไหนมีอะไรให้ปล้นบ้างขโมยก่อน
ดูบ้านนี่อุ้ยเดี๋ยวนี้ก็มี
มีมาหมดบ้านนะบอกเลยเฮ้ยมิว
ว้าว
ว้าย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 มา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 
แทง มิวแทงมิวแท
no
ง
ไหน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 มา
no ว้
แกนี่เร็วทำ
มามา
า
นี่แน่นี่แน่
อะไรสักอย่างสิ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่เรียบร้อย
มันกระโด ดเหยียบหน้าเจ้าต่อตอร์ปิโดแล้วเร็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 ว
นี่แน่
มีอะไรมาเจ้าหมีในนี้
เรียบร้อย
นี่มีอันนี้เอาไว้ปักหมุดปักแกเนี่ยแกเป็นแวมไพร์อะ
อุ้ยแว่นตาใส่สิ
โย่โย่เจ้าหมีแรปโย่บอกไว้ก่อนเลยพวก่น้องๆนี่แฟนคลับเยอะนะบอกไว้ก่อนเลยนี่
นี่ นี โอ้ เลิกหยิบดินสอได้แล้ว
ปักแกนนี่เล่นดีกว่าแก
นี่
ไอ้จะ
นี่อยู่
อะไรอ่ะ
ปักฉัน
ไหน
อยู่ข้างหลังแก
นี่เราห้องเล็กอ่ะห้องเล็กอ่ะ
นี่ไงจิ้มหน้าแกนี่จิ้มหน้าแกนี่
อย่าทิ่มหน้าฉัน
ว้าว
จิ้มหน้าเจ้าต่อ
ว้าวมีตัวใหญ่ด้วย
มาอีกแล้วเหรอมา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 โอ้โหตัวพระเอกเลย
ตัว อะไรอะตัวอะไรเจ้าต่อตอร์ปิโด
มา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 
มันตัวอะไรอะ
นี่แน่นี่แน่ นี่แน่
ตัว
เร็ว
อาจบังอาจนี่แน่
บัฟ ตัวบัฟ
ตัวบัฟไอ้บัฟ
โอ้ยบับบับบับ
ช่วยด้วย ไอ้บัฟ
ไป ตัวนี้ใหญ่มากเลยบับบับบัฟ
บัฟ บัฟตัวใหญ่
นี่
ฟาโล
คุณยาย
ว่าไง
มีโดนัท
อ๋อโดนัทเหรอ
โดนัทคุณยายกินเร็วโดนัทยังมีรู
มามามา อุ้ยขึ้นเยอะเลยยายหายหิวแล้ว
โดนัทยังมีรู
นี่กินได้ปะไม่ได้
ทำไมแกจะกินลูกบอลเหรอ
ไม่รู้อ่ะข้างหน้าอะไรอ่ะเจ้าหมี
น่าเป็นไรเหมือนโรงงานเลยเนี่ยฮะโรงงานนรกแน่เลยกดปุ่มอะไรได้บ้างเนี่ยฮะกดปุ่มแล้วมันจะพังไหมเนี่ย
เออ โอ้ยโรงงานเบลเลอร์เลยโรงงานไฟฟ้าเนี่ย
ใช่โรงงานไฟฟ้าเนี่ยที่แกฉันว่านะเอาโรงงานตรงนี้ทำเป็นโรงจอดเฮ้ยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยว้าย
มันโผล่มาแล้วอาวุธเร็วจะต่อตอร์ปิโด
ไม่
ระวัง
หนีเราหนี
นี่จะต่อสู้กันเป็นบอส
จุก
เร็
จุกจุกจุกก่อนจุกก่อน
ว้าวโอ้โห
Oh my god.
โอ้โห
วเจ้าต่อตอร์ปิโด ว้าวว้ายมันวางได้ด้วย
ว้าวอุ้ยมันวาร์ปได้
ด้วยด้วย
ช่วยยายด้วยโอ้ยมันตีแรงมันตีแรงอย่าขึ้นไป
เฮ้ยขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนได้ปะ
ขึ้นไปข้างบนเหรอขึ้นไปข้างบน
จะต่อตอร์ปิโดอย่าขึ้นไป
ว้า
เจ้าต่อตอร์ปิโดโดนช็อตตาย
ไม่นะ
ช่วยด้ว
ช่วยเอาทำยังไงดีเจ้าหมี
ยเจ้าต่อตอร์ปิโดตายแล้
เฮ้ยมันช็อตนะบันไดมันช็อตระวัง
ว บันไดมันช็อตแกไม่เห็นหรอไฟมันช็อตแล้วแกจะขึ้นไปทำไมไอ้บ้า
ฉันเกิดใหม่ได้มี Robux
ไอ้เปลืองโลบา
เกิดมาแล้วจะต่อตอปิโดมันปล่อยเลเซอร์ใส่ยายอีกแล้วอ่ะมันพุ่ง
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ว้า
มันจะฆ่าหมีแล้ว
แกก็รอก่อนสิ
เจ้าต่อตอร์ปิโดรีบเกิดมาแล้ว
มันทุบยายอยู่ตอนเนี้ยทำไงดีทำไงดี
คุณยายยิงมันดิฉันไม่มีปื
ยายยิงมันอยู่แต่มันอืดจะต่อ
น
มาเดี๋ยวฉันเตรียมปืนแป๊บนึงรอก่อน
ตอร์ปิโดช่วยยายยิงด้วย ได้
อย่าเดินมาหาฉันอย่าเดินมาหาฉัน
ว้า
ว้ายเลเซอร์เลเซอร์นี่เนี่ยอุ้ยจะเอาใช่ไหมโอ้โหมันหายตัวอีกแล้ว
โอ้ my god
พลังอะไรของมันเนี่ยฉันนึกว่าอิเล็กตรอนโอ้
มาแล้ว
นี่เนี่ยไปแกะ
จัดการมันดีแล้วยิงมันยิงมันให้ตายมันจุกหนีแล้ว
นี่นี่นี่แหละเฮ้ยมันวางไปไหน
นึกว่ามันพุ่งหนีไป
มัน
จะเอาใช่ไหม
เป็นหน่อยไม่ได้หรือไง
นี่แหละ
นี่แน่
มันตายยังไง
มันซื้อยังมันซื้อยัง
มันอยู่ อันนี้เอาลิ้นแตะมันนี้มันตายยัง
ใครจะ มันมีไฟฟ้าอยู่นะใครจะกล้าเหยียบ
อย่างนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวยายเหยียบเองได้ไหมเดี๋ยวยายจะเป็นผู้เสียสละชีวิตให้
อันนี้มันจะตายไหมเฮ้ยอันนี้มันไม่ตายเหยียบมัน
เฮ้ย
ยายไม่ตายนี่เนี่ยเหยียบเลยบังอาจเหยียบ
เหยียบหน้า หน้าเหยียบหน้า
โอ้เก่งกันตอนนี้
หน้า
เหยียบหน้าเหยียบหน้า
ตอนแรกๆไม่เห็นเก่งเลย
นี่แน่ว้ายอ่อนจังเลยโดนยิงตาย
เหยียบหน้าแหม
มันกินผล
นี่แน่
ไอตัว
ปีศาจอะไรเข้าไปอ่ะ
แหมไอตัวที่มันหนีขึ้นไปข้างบนคนเดียวอ่ะแล้วมันก็โดนช็อตตายอ่ะ
<laughs> ได้ปะ
อย่าขึ้นไปจะต่อตอร์ปิโดอย่าขึ้นไป
ขึ้นไปข้างบนเหรอขึ้นไปข้างบนตายเหรอ
ว้า
ฮะ
เก็บก่อนก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไม่ได้ฮะ
แกไม่รู้เหรอมันมีสายฟ้าอย่างนั้นแหละแล้วแกจะขึ้นไปอีกเหรอฮะตาม mindset ของแบบชาวเล่นเกมอ่ะเขาไม่ขึ้นไปหรอกนะบอกไว้ก่อนเลย
ก็จะหลอยจากข้างบนไงเข้าใจปะ
โอ้โห
หลอย
แล้วสรุปมันกินผลอะไรเข้าไปอะผลปีศาจอะ
คนสายฟ้ามั้ง
ผลเดียวกับเอเนลอ่ะฉันว่านะแต่ฉันจำชื่อผลมันไม่ได้
มันคงกินผลกูมูกูมูเข้าไปอ่ะมั้งฮะสายฟ้ากับขนาดนั้นน่ะไอ้บ้า
ฉันว่านะ ลูฟี่สู้ได้เป็นยาง
แกอะไรอ่ะฮะลูซี่เหรอคนป่า
<laughs> มีเครื่องอะไรอ่ะมีเครื่องด้วย
อะไรเลย
แผงวงจรเยอะมากเลยตรงเนี้ย
มีอะไรบ้างเนี่ย มีอะไรให้ขโมยไหมเนี่ยเฮ้ยแล้วต่อตอร์ปิโดนี่อะไรเนี่ย
ไหน
ฮะ
เฮ้ย
อุ้ย
ปืนใหม่เหรอ
ปืนใหม่เหรอไหนลองดิยิงแล้วมันจะเป็นยังไงไหนลองยิงดิ
ชาร์จ
อะไร
อ๋อเป็น blaster
เหรอ
อ๋อ
อู้ ล
เจ้าหมีลองเจ้าหมีลอง
อง
ชาร์จค้างไว้แล้วยิง
นี่นะ ปิ้วนี่ไปจิ๋วหลิวมันจะได้ผลอะไรเนี่ยแล้วไปยิงซอมบี้เล่นดิเจ้าต่อตอร์ปิโด
เออเอาไปลองเดี๋ยวเก็บก่อนดิ
เร็ว เก็บแล้วไปลองซอมบี้ดิเร็ว
ขอเก็บ ได้ปะ
ไปเร็ว
เก็บแป๊บ
วิปครีมไหมเจ้าต่อตอร์ปิโดกินวิปครีมเปล่าอ้าปากมาเดี๋ยวฉีดวิปครีมให้
ไหน ไหนอะไรวิปครีม
นี่ไงวิปครีมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผิดอันมันยากันยุงนี่
ไม่เห็นแกถืออะไรเลย
เนี่ย นี่ไงเนี่ยวิปครีมเนี่ยวิปครีมแล้วเนี่ย
อ๋อถ้าแกถือมันมองไม่เห็นของ
เอ้า เหรอ
เออแกถือมันมองไม่เห็นของไง
โอ้ยเซ็งเลยอันนี้ให้มองเห็นยัง
อันนี้ล้อรถเอามาให้กินทำไม
เนี่ยอันนี้เห็นไหม
สเปรย์
อ้าปากเดี๋ยวจะฉีดสเปรย์ใส่ปาก
ไม่เอา
จะได้ปากหอม
ไปแล้วออกไปจากโรงงานบ้านี่เถอะ เหยียบมาหนึ่งที
เดินเดินเดินอุ้ยสะดุดอะไรอ่ะอุ้ยตายแล้วอุ้ย
นี่ไงเหยียบหัวทีนึง
แสดงว่าที่นี่ก็เป็นบอสที่หนึ่งตอนนี้เราเจอบอสกี่ตัวแล้วเจ้าหมีก็คือมีพ่อครัวหนึ่งไฟฟ้าอีกสองแล้วก็จากบังเกอร์สามใช่ปะแล้วก็อะไรอีกอ่ะมีแค่นี้ปะ
ก็เจ้าหมีเป็นบอสพวกแกอีกทีหนึ่งพวกแกต้องทำตามคำสั่ง
โอ้โห
โอ้โหคารวะบอสหมี
พวกลูกกระจอกทั้งหลาย
หน้าตาอย่างนี้เป็นบอสโถย
นี่เป็นบอสไม่บอสไม่รู้อ่ะมีคนขับรถให้อ่ะบอกไว้ก่อนเลยอ่ะดิแล้วคนขับรถขึ้นไปเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอด้วยรอด้วยเดี๋ยวมันไม่รอเดี๋ยวมันแกล้งไปขับไปพวกนี้ไม่ได้ให้เงินเดือนแล้วไม่เชื่อไอ้พวกนี้
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะอุ้ยเครื่องอะไรอ่ะยานอวกาศเป้าจะต่อไปโดนตรงนั้นอ่ะ
ไหน
โอ้กังหันลมนึกว่ายานอวกาศ
เฮ้ยลอง
นั่นตัวนี้ตัวนี้ไงตัวนี้ไงเจอโจทย์แล้ว
วิ อยู่ตัวเดียวซะด้วย
ลงไปดิลงไปดิ
อ่ะลอง
เฮ้ยแก ที่เขาว่าห้าวเหรอฮะ นี่จริงก็มาต่อยกับฉันดีกว่ามาออกมาเลยมาเด้
โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
มาเด้ ฮะพามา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 ยังไงยังไง
แป๊บนึงนะ หันปืนก่อน
เฮ้ยเร็วๆดิวิ่งอยู่เนี่ยมันตีฉันอยู่เนี่ยไอ้บ้าเลยแล้วเนี่ยเฮ้ย
ไป
เร็ว
ได้ไหมเจ้าต่อตอร์ปิโด
อ่ะ
เร็วๆยิงมันสิพามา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 
นี่แน่
ยิงไม่โดนเลยอ่ะ
มันยิงมัน ยิงมันยิงมันเร็วยิงมันยิงเดี๋ยวเดินสูงให้อ่ะจะเดินเดินเนี่ยยิงโดนไหม
ทำไมปืนมันขึ้นน่ะ
อ่ะยืน แทงให้ตีเลยอ่ะยืนเร็วๆจะตายแล้ว
เลือดมันเยอะมาก
แล้วจะตายแล้วเฮ้ย
ยิงไม่ได้อ่ะ
แอก
เอ๊ะเจ้าหมีตายแล้วไม่นะ มาเดี๋ยวยายล่อมันให้นี่แน่
เฮ้ยโดนแล้ว
เห็นไหมอุ้ยไฟดูดไฟดูดมายิงอีกทียิงอีกทีเดี๋ยว
อ๋อมันเป็นปืนสายฟ้า เอาโดนคุณยาย
ยายนี่แกให้แกฉันได้แกยิงมิวแพนไม่ได้ยิงฉัน
นี่ไง ช็อตแล้ว ไหนดูดิ
ฉันบอกว่าให้แกยิงมิวแพนไม่ใช่ยิงฉันไอ้เจ้าต่อตอร์ปิโด
ขอบ้าง ขอบ้างหมีอยากเล่นบ้างอ่ะ
สนุกอ่ะ
หมีเล่นบ้าง
ไอ้เจ้าบ้าไอ้เจ้าบ้า
หมีเอาบ้างอ่ะขอบ้างอ่ะขอบ้างอ่ะไอ้ยิงยังไงอ่ะปืนบีปืนบีบีบี
ไหน
ปุ๊บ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 
แก
มีช็อตตัวเองตาย อะไร ลอง
ยิงใส่มันเลยเจ้าต่อตอปิโดเจ้าหมียิงมันเลยนี่แน่
ว้าว้า ว้า
ต่อดิ
นี่แน่
ลองคุณยายดิ
อย่าเมื่อกี้ยายโดนแล้วนะอยากจะยิงยายอีกเหรอ มือยายอย่ายายมือช็อตนะอย่าแก
เอาไว้เอา
เห็นเป้า
ฉันไหว้
อีกรอบ
มันไม่
มาเจ้าต่อตอปิโด
ตรงอ่ะ
เอาไม่ตรง เดี๋ยวต้องยิงตัวเองยิ
โทษนะโทษนะ
งตัวเองก่อนยิงตัวเอง
นะ
ช็อตไอ้เจ้าต่อตอร์ปิโดอีกแล้ว สนุกตรงนี้แหละต้องได้ยิงเพื่อนๆแบบยิงตัวเองไงฮะ
ว้า
ไม่มีตังค์ไว้จนยิงคุณยาย
อ๋อ
จน
ยายโดนจนชาไปหมดแล้วเนี่ยแกยังจะยิงฉันอีก
ทุกคนก็ จบเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันนะปืนช็อตไฟฟ้ากับบอสตัวใหม่แล้วดูมันเล่นอะไรกันก็ไม่รู้นะครับ
เป็นปืนที่ยิงตัวเอง สนุกไฟช็อตตัวเอง
bye bye ทุกคน
สนุก
บ๊ายบายเจ้าต่อตอร์ปิโด
บ้าบอที่สุด
โดนช็อต